รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกแต้มของ เอ ไอ มาฝากกันอีกแล้วครับวันนี้ ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เดี๋ยวเราไปรับชมแต้มบุกในกระดานนี้กันเลยดีกว่าครับผม เอาล่ะ เอ ไอ เลือกเปิดกระดานขึ้นมาด้วยม้า ดูว่าคู่นี้จะสู้กันได้ดุเดือดแค่ไหน สำหรับหมากแดงคู่ต่อสู้ของ เอ ไอ ในกระดานนี้ ดีกรีแต้ม พันห้ากว่าเลยทีเดียว มา โอ้โห เอ ไอ เล่นม้าขโมย <laughs> ออกปล้นซะแล้วครับสำหรับเสือ เอ ไอ โอ้ย ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ แม่ โอ้โห สองตัวเลย มันยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห ไอเสือบุกครับ แม่ ไม่ค่อยเห็นใครเล่นม้าขโมยสองตัวแบบนี้เลย ไม่พอแอด โอ้โห เดี๋ยวเรือมาเหียสวนออกรบอีก เอาละครับ มา ม้าเทียม เดินเรือมา ตำแหน่งนี้ กดตั้งแต่ไกลโฮเลย อ่ะ ไล่ โอ้โห เอ ไอ ทุกคนคิดว่า เอ ไอ จะเดินม้าไปไหนครับเนี่ย โอ้โห ร้ายจริงๆ จังหวะนี้ทำลายโครงสร้างเบี้ยครับ โอ้โห เปี้ยงเขาให้ เกาหัวเดซี่พันห้า เจอแต้มม้าขโมย เอ ไอ เข้าไป อ่า ใช้โคนกิน ไม่รู้ครับว่า เอ ไอ จะมาไม้ไหนครับ แต่เอามาแลกเบี้ย นี่มันบ้าชัดๆ อ่ะ ปูเบี้ยคู่เซนเตอร์บุกขึ้นไป มีใครกล้าเล่นแบบ เอ ไอ หรือเปล่าครับเนี่ย แต้มนี้ อ่ะ อยู่ไม่ได้ เอ ไอ ไล่กลับ กิน เม็ดไล่ ปักเข้าให้ ม้าไม่หลบด้วย โอ้โห เอ ไอ ยังไงครับ เลือกเดินเม็ดเฉยเลย กินไหม หมากแดง โอ้โห จะไปเหลือเลยแอด แม่มีอีกไหม เอ ไอ อยากได้ไหม เอ ไอ สักสิบตัว โอ้โห จังหวะนี้ ไม่กินเม็ดด้วย เอ๊ย ยังไง เดินโคนเฉย ถอยเลยครับผม รออะไร อ่า โอ้โห เอ ไอ นี่มันต่อให้หรือเปล่าครับเนี่ย สำหรับ หมากขาว เดี๋ยวเรามาดูกัน หรือมีแผนอะไรซ่อนอยู่ ระดับ เอ ไอ ต้องบอกว่า อื้อหือ กลยุทธ์เหนือเมฆครับ มเหสวนกดเลย พันห้าบอกว่าหวานเจี๊ยบครับ โอ้โห เจอ เอ ไอ แบบนี้ เครื่องรวนหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังเหนียวอยู่ครับ เสริมโคนซ้อน เอ ไอ ก็บุกแบบกองทัพมดครับ ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไป ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยครับในกระดานนี้ เกมอาจมีพลิกล็อก จังหวะนี้เอาเรือมาใช้ซะหน่อย เอ ไอ ครับผม ผูกโคน ถึงจำนวนตัวใหญ่จะเป็นรอง แต่ว่าสถานการณ์ในกระดานนั้นก็ยังคุมเชิงได้ดีสำหรับหมากสีขาวครับ ไม่เผยจุดอ่อนเลย ดูครับเนี่ย เอาไงดีหมากแดง เอายังเหนียวอยู่แอด ไม่ได้แอมหรอกครับผม จังหวะนี้ นี่ลอยเบี้ยไปเลย โอ้โห ยังไงดีหมากแดง ช็อตนี้เลือกเดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เสริมเม็ดขึ้นไป เอาละชุลมุนวุ่นวายครับสำหรับปีกขวา เอ ไอ ก็ดันขุนขึ้นไป โอ้โห โล่งเลยครับสำหรับหลังบ้าน อ่า บุกแบบกองทัพมด เอาละ เสริมกำลังครับ ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นเหมือนกันสำหรับหมากสีแดง แข็งโป๊กอย่างนี้ เอ ไอ เราจะบุกเขายังไงล่ะเนี่ย อ่า ม้าเทียมตั้งรับอยู่แล้วครับ หินเปิดเลย อืม โอ้โห โดนจนได้ครับสำหรับหมากแดง โดนครับ โดนซิลแล้ว ปีกขวา อ่า ขุนไล่ แต่ก็ยังรับมือได้สบายอยู่ครับ อ่า โยกไปกินเบี้ยอีก โอ้โห ร้ายจริงๆ ปีกขวา ทางสะดวกครับผม อ่า เดินเรือมาบุกซะเลย เตรียมตัวเซาะหลังบ้าน จังหวะนี้ อ้าว โอ้โห จับกินม้าดื้อๆ หลบครับ รอทำไม ยังเหนียวอยู่ครับ ไม่ใช่ปัญหาเรือลำเดียวมานี่ ไม่กลัวหรอก เอ ไอ เอ ไอ ครับ เกาะ เออ ไม่ใช่เคเกาะเม็ด ช็อตนี้ โคนผูก โอ้โห เหนียวตึบเลย อ่ะ เอาโคนก็ได้มาดิ อื้อหือ เดินโคนไล่ อ่ะ ตื้อครับ เกาะบาเกาะเอวสำหรับเรือลำนี้ ดูครับ เอ ไอ คิดจบไปแล้วครับผม อ่ะ จังหวะนี้ เดินเรือมาดัดหลังไว้ก่อน อ่า นวดหลังซะหน่อยสำหรับขุนขาว เดินเม็ด ช็อตนี้ครับขยโยกม้าบุกขึ้นมา ถอยโคนผูกเม็ด เกมรุกเกมรับหมากรุกไทยนี่เรียกว่าโดดเด่นครับสำหรับ เอ ไอ เอาละ หนี หมากแดงเราก็ไม่เบาครับตีโต้ เอ ไอ ได้อย่างสนุกจริงๆอ่ะยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โหสี่เบี้ยโอ้โห เรียกว่าเลี้ยงพลมาเลยครับสำหรับปีกซ้ายเอายังไงดีผู้เล่นไปโอเค อาวุธสั้นนี่ถือว่าร้ายกาจครับ ถ้าเล่นเบี้ยเก่งนี่ก็ พอๆกับมีเรือเลย อ่ะช็อตนี้ เอ ไอ เล้าหรือครับ จังหวะนี้ขอสองครับสำหรับหมากแดง โอ้โห เอ ไอ โดนสมังในกระดานนี้ เอาละครับโดนสมั่ง เอ ไอ นี่ จะได้เข็ดหลาบสักที กินครับ โอ้โห เอ ไอ เรียกว่า ยืนสู้เลยครับช็อตนี้ สู้ไหมผู้เล่นไปโอเค จังหวะนี้เดี๋ยวก่อนครับอ่ะเอาเรือ โยกลุกครับ อ่าร้ายจริงๆเหลี่ยมนี้ เม็ดบัง ขุนผูกเอาสิ โอ้โหจังหวะนี้ถามต่อโคนกันไป เอ ไอ เน้นเบี้ยครับในกระดานนี้ น่าศึกษาจริงๆครับชั้นเชิงเบี้ยนี่ หลายกาด ลบ เอาละครับ เริ่มบุกด้วยเบี้ยแล้วสำหรับ เอ ไอ ลุก อ่ะยืด ลุก อ่ะไล่ โอ้โหยังเหนียวอยู่ครับสำหรับ เอ ไอ ดูว่าเบี้ยจะสู้ม้าเม็ดได้ไหม ในกระดานนี้ แต่ว่าหมากแดงยังใช้ม้าไม่ได้ครับโอ้โห ดูครับเนี่ย ก็ยังไม่ถึงตัวขุนขาวนะ อ่ะ น่ารำคาญจริงๆเรือ เอ ไอ ดูครับเนี่ย อ่ะใช้ม้าผูกไว้ก่อน ม้าจะเกิดไม่ยอมให้ม้าเกิดเลย เอ ไอ โดนลุกไปทีหนึ่ง โอ้โหอย่างนี้เอาละ ขุนเหมือนกับโดน เรือสูตรอีกแล้วครับผมเนี่ยโดนเรือหมอนวด เอาไงครับโอ้โห เชื่อว่าผู้เล่น ที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มของ เอ ไอ ครับอย่างนี้อันตรายเลยแก้ไขยังไงดีครับเนี่ยถ้าเราเป็นหมากสีแดง โอ้โหโดนแต้มเบี้ยเข้าไปครับ โดนเบี้ยแผงฤทธิ์อ้าวลุกครับ คือจังหวะเอาโลบได้อยู่ ลุกอีกครับอือหือเขาคิดมาจบจริงๆสำหรับ เอ ไอ ครับเนี่ย แล้วก็ต้อง ยังไงดีครับเนี่ย โอ้โห ทิ้งเรือให้เลย ดูครับเนี่ย น่าจะต้องมอบตัวสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ โดนลุกจนด้วยเบี้ยหงายครับผมในกระดานนี้ ร้ายกาจจริงๆครับ แต้มของเขานี่ เรียกว่าเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ม้าขโมยสองตัวละ โอ้โห ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักขบทุกท่าน